คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะวันนี้เรามากันในเกม Texture of Attack หรือเกมสาวถ้ำของเรานั่นเองนะ ช่วงนี้สาวถ้ำของเรา comeback แล้วนะทุกคน comeback again แล้วนะ หลังจากที่ แม่นางนะคะไม่แตกมานานนะ วันนี้แม่นางก็แตกจนได้นะ <laughs> มาดูกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะช่วงนี้นางแตกแบบรัวมากนะ ช่วงนี้อาจจะลง คลิปเกมสาวถ้ำแบบค่อนข้างบ่อยนะ นางแตกรัวจริงช่วงนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ใครเล่นสาวถ้ำไม่ช้ำรักแล้วนะ เขาบอกว่าไม่เคยเสียน้ำตาให้กับสาวไหนนอกจากสาวถ้ำนะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะทุกคน แต่วันนี้นะเขาจะมาลบล้างนะ ลบล้างคำพูดคำนั้นออกไปนะ หรือเปล่า หรือจะเหมือนเดิม โอ้โห ดูดรัวมากนะ รอบแรกของเรายังไงก่อน โอ้โอ้พกทุนมา 1,000 บาทนะ เบ็ด40 บาท ตอนนี้เหลือ 300 กว่าบาทแล้วนะ เหลือ 280 แล้วนะทุกคน ตายแล้วชีวิตยังไง ป้าบเข้าไป อุ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องกระเบื้องราวไปเลย โอ้จะหายใจความนะทุกคน เอาดูดไปแล้วดูดอีกแล้วครับท่าน สาวถ้ำนะคะ เขาจะมีแบบว่าความโดดเด่นเรื่องการดูดเร็วนะ แต่ถ้าแจกก็บุ้มบั้มเหมือนกันนะ โอ้โห อุ้ยเมื่อกี้เหลือ200กว่าบาท ยังไงล่ะ ฟื้นคืนชีพแล้วไหม ปาบเข้าไปอีก โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบ160 บาทเมื่อกี้ ดอกนี้270 ไปต่อ หน้าเขียวของเรา 24 บาท โอ้ย เดี๋ยวอยากได้แบบรัวๆรัวๆได้ไหมอ่ะ ค่ะเกมสาวทำของเรานะคะ อยู่ค่ายเกม PG สล็อต นะคะ หรือว่า PG Soft นะคะทุกคนใครสนใจอยากทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปนะคะ เพื่อเข้าไปทดลองเล่นฟรีดูก่อนได้นะ เฮ้ย ดอกนี้ ยังไงก่อน640 โอ้โหวายสาวถ้ำเขาเต็มระบบนะทุกคน บิ๊กวินไปเลยจ้า ธรรมดาที่ไหน ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ลืมบอกนะเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอ้ยลุ้น scatter ทุกคนจะลงไหม โอเครับชมกันเพื่อความบันเทิงเด้อไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบเด้อจ้าเด้อ เออ โอ้ย อุ้ยหน้าเขียวไม่เข้าถ้าเข้านี่คือเลิศเลยนะเมื่อกี้ เริ่มจะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะเมื่อกี้เหลือ200กว่าบาททุกคน ทุนคืนมาแล้วนะ ทุนคืนมาแล้ว ได้ทุนแล้วกลับบ้านทุกคนแฮ่ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ต้องไปต่อสิครับจะรออะไรก่อน มาใช้สมองกันนิดหน่อย ไปกันต่อนะ ฟับฟับฟับอุ้ย scatter ไม่ลงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ นี่เฝ้าคอย scatter ลงก็คือไม่ลงว้ายเคด้วยสวยเด้อย่างเงี้ย วายเข้า มันเลิศอุ้ยหน้าเขียวเต็มระบบ 1,440 อู้เคด้วยสวยเด้มาอีกแล้ว อู้หน้าม่วง scatter ต้องลงแล้วไหมวินาทีนี้อุ้ย กำไรมาแล้วอะทุกคนแค่นี้กำไรก็มาแล้วอะ ยังไงก่อนตุกตักตุกตักตุกตักโอ้โห scatter ไม่เข้าแต่ก็ big win ไปเลยจ้า2,268 บาทโอ้โหคุ้มค่าที่คุณคู่ควรนะ มาอีกสักนิดสักหน่อยนะทุกคนโอ้โห สาวทำนี่แบบไม่ได้มาเล่นๆจริงๆนะ เขาจริงจังนะ โอ้โห scatter รอบนี้อย่าพลาด ต้องลงแล้วไหม ไม่ลงนะทุกคน โหมาให้ลุ้นตลอด มาให้ลุ้นอยู่เรื่อยอะเคด้วยนี่เข้าบ่อยนะทุกคน มา โอ้โหชีวิต บวกมา เราพกทุนมา 1,000 บวกมา 1,290 บาทนะตอนนี้กำไรของเราบวกมานิดหน่อยนะ เราจะต้องมีการนำทุนของเรานะไปต่อยอดนะเราจะยอมแพ้ไม่ได้นะไปอีกหน่อยละกัน โอ้ยคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย กลัวจะดูดนะกลัวจะดูดซะมากกว่านะ อย่าดูดคืนนะสาวทำนะลูกแม่นะ เคด้วย16 บาทเหรอโอ้ยชีวิตโอ้ย216 บาทดอกนี้ อะไรล่ะ สาวถ้ำนะเขาเป็นตำนานจริงๆนะช่วงก่อนหน้านี้ก็คือดูจัดมากแม่เจ้า เราจะลบตำนานได้หรือเปล่านะวันนี้จะมาถล่มถ้ำหรือเปล่านะอุ้ยวาย โอ้ยเข้าแค่เม็ดเดียวเองอะเสียใจเอ้ยหน้าเขียว ยังไงก่อน ไหลรัวมากคุณไปที่6แล้ว โอ้ย ขออีกก็ไม่ได้เนาะ เราเน้นไหลนะทุกคนสาวถ้ำคือเน้นไหลนะทุกคนถ้าไหลคือตัวคูณของเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะยิ่งไหลยิ่งแตกในตัวเนี้ยแตกข้างนอกนะมากเท่าไหร่นะ ก็จะเพิ่มตัวคูณมากเท่านั้นนะแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสที่แบบว่าจะได้รับการคูณที่แบบมาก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 ขึ้นไปนะ อุ้ยสวยดอกนี้320โอ้โหแตกหมดแผง320พระเจ้าช่วย รับรวมไป504บาทนะเมื่อกี้ โอเคไปต่ออย่ารอช้า ไปตามฝันที่เราใฝ่นะ อ่ะ ไปอีกสักหน่อยสักหน่อยนะทุกคนโอ๊ยกดผิด อ่ะ เราต้องลองเซิงนะคะลองเซิงดูนะ <laughs> อ้าว เข้าแล้ว scatter ทุกคน เฮ้ยเข้าได้ไงตอนไม่ลุ้นดันเข้าตอนลุ้นดันไม่เข้าชีวิต ไม่เข้าใจ อะไรก่อน ไปจ้า อีหยังวะ อีหยังวะ <laughs> อีหยังวะบ่แตกอีหยังวะเอ้ย มาอยู่ โอ้ย โอ้ยอะไรก่อน อะไรก่อนเหลือ3ดอกสุดท้ายแค่ด้วยสวยเด้432นับถอยหลังไปเลยจ้า ดอกนี้432บาทนะ เคด้วย64บาทตอนนี้คูณที่10แล้วว้าว600ยังไงก่อนเคด้วยเข้าดีเหลือเกิน หน้าเหลือง1,000โอ้โห3ตัว1,120ทุกคน เฮ้ยเขาไม่ได้มาเล่นๆนะ โอ้ย อ่ะเหลือ2ดอกสุดท้ายเขาบอกว่า ยิ่งเหลือน้อยนะยิ่งจะแตกเยอะหรือเปล่าจริงหรือเปล่าขอหน้าเขียวลงข้างหน้าทีเถอะเพียงมาแล้วก็กรี๊ดเข้าแล้ว2,160ดอกนี้โอ้หน้าฟ้าเข้าอีก วายไหมโอ้ย แจมดอกสุดท้ายส่งท้ายได้ดีนะ โอ้โหรับไป 6,616 บาทกับ free spin ครั้งนี้นะทุกคนโอ้คุ้มค่าที่คุณคู่ควร อ่ะมา 1,000 นะรับไป 8,638 บาทนะคะทุกคนเท่านี้ก็โอเคแล้วเนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าจบ